ท่านละ30 บาทเท่านั้นนะครับมีเด็กมาไม่ต้องเสียนะครับ30 บาทของท่านนะครับนั่งได้ถึง5 โมงเย็นนะครับนั่งได้ไปกลับนะครับ เที่ยวได้วัดอรุณแล้วก็วัดกัลยานะครับซื้อครั้งเดียวใช้ได้ไปกลับเลยนะครับ ได้บัตรไปแล้วนะครับก็ถือไว้เลยนะครับเพราะว่าที่วัดอรุณเขามีตรวจบัตรด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหานะครับ
พาล่องเจ้าพระยาเที่ยว3วัดนะครับ วัดระฆัง วัดอรุณธนวรารามแล้วก็วัดกัลยานะครับรวมแล้ว5วัด ระฆังนะครับ30 บาทนะครับนั่งได้ถึง5 โมงเย็นนะครับ ต่อคนนะครับ น้าแฟรงค์พาล่องเจ้าพระยา อันนี้กรม อู่ทหารเรือนะครับ อันนี้ก็โชคดีนะครับมาร่วมบุญ อุปสมบทหมู่ ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเนื่องในวันชนพรรษา ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่วัดระฆังโฆสิตาราม อันนี้กองทัพเรือนะครับ มาทางฝั่ง มหาราชวังนะครับ ท่าน้ำต่อไปท่าวัดอรุณนะครับ วันอากาศร้อนแต่ว่านั่งเรือแล้ว เย็นสบายนะครับ วันนี้มีเมฆด้วยนะครับฝน มาตกในช่วงเช้า อันนั้นสโมสรกองทัพเรือนะครับ เข้าท่า วัดอรุณนะครับ วัด ประจำ รัชกาลที่2ครับสมเด็จพระเรือตานะครับ ชีวิต แม่น้ำ เจ้าพระยา ตอน กองทัพเรือนะครับ คนมาเที่ยวเยอะนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันนี้ก็โชคดีนะแฟน ได้มาร่วมบุญ จังหวะพอดีเขามีพิธี อุปสมบทหมู่ถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ของกองทัพเรือนะครับสองฝั่ง ก็มีการโปรยทานโปรยดอกนะครับ ก็โยนมาที่น้ำแฟรงค์พอดีเลยได้ไป เกือบ10 อันนะครับ มาเป็นโชค ถึงแล้วนะครับวัดอรุณนะครับ วัดที่สวย ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย เจดีย์ทรง ยอดมะปรางนะครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับ พาท่องเที่ยวท่องบุญนะครับที่ท่าน้ำวัดอรุณ นะครับ3 วัด 30 บาทนะครับวัดระฆังวัดอรุณวัดกัลยาณมิตร ถึงแล้วนะครับ
ว่าถ่ายรูปเนี่ย